สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอีฟก็จะมากินข้าวปุ้นซาวกับป้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวหนูเอาอันนี้ใส่ โอ้ย
มีผักอะไรบ้าง
อุ้ย อุ้ยเป็นตาแซบเป็นตาแซบ
เอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีโอ้ยกินผักข้าวมันไง
เฮน
มีผักผักอะไรมั่ง
โอ้
นี่นะคะทุกคนก็จะมีเป็นโหระพา
ย
สะระแหน่
สะระแหน
ละแน่่
อะไรเนี่ย
ถั่ว
ถั่ว ชะอม เอ่อ
กะหล่ำ
กะหล่ำปีค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ
แซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะเด้อ มากินเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บนัวนัว แซ่บอีหลี อืมอืม อืม แซ่บคักแซ่บอีหลี
ค่ะ
เครื่องปรุงมีอะไรลูกทำน้ำซาวอ่ะ
น้ำซาวก็จะมีเป็นน้ำปลาร้า ชูรส รสดี แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ นี่นะคะ
อร่อยอร่อยแซ่บอีหลีมาเด้อมากินข้าวเด้อมากินเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
อร่อย
อืม
อร่อยจริงๆ นี่มาเอาถั่วใส่ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ผักด้วยนะคะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บหลายบ่ลูก
อืม
แซ่บหลายเด้อแซ่บหลายเด้อ
อืม
อืม อืม อ้าม
อืม
อ้าว แล้วก็ผักก็ถั่วด้วยนะคะ อืมอืม
อืม
อืมอืมมาก
อืมเผ็ด
อืม
ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกลูก
อืม
อืม ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ แซ่บมาก
แซ่บเวอร์ค่ะ
จะไปไหนเด้อ
อืมแซ่บอีหลี
เอามากินด้วยกัน
อ่าอันนี้เอาไม่เอาซ้อนนะคะ เอาแต่บ่วงนะคะ แล้วก็แกงซดกินมันก็แซ่บเด้อ อืม
อืมโหระพา อืม สวยมาก
อ่าให้ป้าอีกหน่อยลูกข้าวปุ้น
โอ้ย แซ่บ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 
ยัง โอเค แซ่บนัว
วันนี้มากินอัน มากินข้าวปุ้นกับน้องอีท แซ่บอีหลีเด้อค่ะเด้อ
อืม
ฮะ แซ่บมากมาก
อยู่โควิดบ่ลูก
โอ้ อืม
ไม่ได้ฟีไป
สุดยอดสุดยอดเยี่ยม
อืมเยี่ยม
อร่อยมากอร่อยมาก อืม แล้วก็มีผักอมด้วยนะคะ
อืม เผ็ด แซ่บมากดู
โอ้ย แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
อืม นุ่มมาก ดูดูดู อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี เผ็ดด้วย
อืม
อืม เออ
เผ็ด อืม
โอ้ยมันไม่นิ่งว่ะกล้องยิ่งหวีมันตอมแม่
เผ็ดมากแซ่บอีหลี
แซ่บหลายแซ่บหลาย
น้องอีฟมาชวนกินที่นี่วันนี้ ดิฉันอิ่มแล้วจะขอลาตัวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะป้า บ๊ายบายนะคะ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ ป้ากลับแล้ว อืม อืม
อ่าแม่ กินน้ำก่อนเด้อ
อืม นี่นะคะทุกคนป้าข้างบ้านก็กลับไปแล้วนะคะ นี่เรามากินกันต่อเลยค่ะ ยังไม่อิ่มเลยหิวหิว ตอนนี้นะคะ เพื่อนก็ไม่มากินด้วยเลยโควิดแซ่บอีหลี
ดังๆพูดดังๆหน่อย
มาเด้อพี่น้องแซ่บอีหลี อุ้ย เฮ้ย
โอ้ยมือไม่นิ่ง
อืม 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 อืมผักค่ะ แซ่บหลายหลายอืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว อันนี้ถ้าอมนะคะ สุดๆเลยค่ะ
พูดดังๆ พูดดังๆ
อุ้ย สวยมากเลยค่ะทุกคน แซ่บอีหลี อืม เผ็ดมาก หืม โอ้ย แซ่บแล้วแซ่บแล้ว อุ้ยอิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วนะคะทุกคน อร่อยมาก นี่ น้ำซาวสูตรเด็ดค่ะ อืม ทำเองนะคะทุกคน ทุกคนน้ำซาวน้ำซาวหืมแซ่บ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 อิ่มมาก อืมคุณยายทำให้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้นะคะอีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้อีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย